วันนี้เราจะพาไปกินไข่แซลมอนบึ้มบึ้มและอาหารทะเลที่โคตรสด ส่งตรงมาจากท้องทะเลที่ร้าน Takeda เป็นเมืองชายทะเลชิเบสึในฮอกไกโด ใครจะมาร้านนี้แนะนำให้เช่ารถขับมา แต่ถ้าใครมาชิมร้านนี้เราบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรคุ้มค่ากับการรอคอย ร้านนี้เปิด 2 รอบต่อวัน 11 โมงถึงบ่าย 2 โมง 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม ปิดวันอาทิตย์ พอหยิบเมนูขึ้นมาดูโอ้โห stun ไปชั่วขณะ เมนูเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ก็ไม่เป็นไรใช้ Google Translate แปลเอาได้ไม่มีปัญหา วันนี้เราจะสั่งเมนูตัวท็อปของร้านมาลองกันสักครั้งหนึ่งในราคา 5,000 เยน แต่วันนี้ปูมันดันหมดลงไปปะโถเอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรทางร้านก็ได้เปลี่ยนมาเป็นหอยเชลล์ให้เราแทน โอเค ไม่มีปัญหาจัดมาเลยอย่าได้ช้า เรามากัน2คนอีกคนนึงเราก็เลยเลือกเมนูที่ถูกกว่าให้กินก็ราคา 2,900 เยน เป็นเมนูไข่แซลมอนอย่างเดียวเพียวๆเลยพออาหารมาเสิร์ฟเราก็รีบยัดเข้าปากอย่างรวดเร็วคำแรกติดใจคำต่อไปติดเตียงเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วคำแรกติดใจคำต่อไปหยุดไม่ได้เพราะว่าเราหิวแฮ่เฮ้ยมึงเอาจริงๆสักทีสิวะสัมผัสคำแรกเนี่ยรับรสได้ถึงความสดใหม่ไม่มีกลิ่นคาวเลยข้าวนุ่มวัตถุดิบสดดีมากทุกอย่างหอยเชลล์ก็อร่อยไข่แซลมอนก็แจ่มไข่หอยเม่นก็โคตร creamy กินพร้อมกัน3อย่างบอกเลยว่าโคตรดีถ้าไม่ติดว่าราคา 5,000 เยนเนี่ยจัด2ชามแน่นอน